บ่ต้องลดโตมา
มีอะไรอีกต่อมาจะเป็น
ฮัก ให้เฮ็ดคือคนบ่ฮู้จักก็ได้
บางคนเขาเรียกมะตูมไต้หวัน
เจ้าของบ่ต้องวุ่นใจเขายอมรับได้
หรือมะตูมอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็
ว่าไผ
กลิ่นเขาคล้ายๆใบมะตูมนะครับผมสามารถกินแทนใบมะตูมได้นะ
คือตัวจริง ขอเป็นแค่ตัวสำรองฮู้ว่าเจ้าของ ให้เขามาเป็นตัวจริง เขาพร้อมจะอยู่นิ่งๆเมื่อตัวจริงเจ้าของมา
ต่อมาต้น เพกานะครับ เพกานี่ก็เหมือนกันนะเพกา นี่เลยโอ้โหยอดที่สวนนี่คือยอดนี้ยอดอย่างเงี้ยครับอร่อยมาก ยอดตัวเนี้ย ถ้ายังไม่ติดลูกติดฝักกินยอดได้เลยนะครับผมกินยอดได้เลย กินสดก็ได้หรือว่าเราจะเอาไปย่างไฟก็ได้ครับ ย่างใส่เตาถ่านครับ อร่อยเหมือนกันก็มีรสชาติ